สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel ของเรากันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เจขอแนะนำ สิบห้า อันดับซีรีส์วายไทยที่มีครบทุกรสถึงเครื่องถึงขิงฟินกันกระจายแน่นอน จะมีเรื่องอะไรกันบ้างนั้นเชิญไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ อันดับที่หนึ่ง สิบวันให้ฉันรักเธอ ในซีรีส์เป็นเรื่องราวของเพและเฟิร์สสองนักแสดงหน้าใหม่ที่ต้องมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน เพื่อเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่ของวงการ แต่ด้วยนิสัยหัวร้อนสุดกวนป่วนประสาททำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่พร้อมพังได้ตลอดเวลา จนบริษัทต้องขอให้พระเอกสุดฮอตอย่างพลูโต ที่ต้องเข้ามาช่วยแก้ไขสถานการณ์ด้วยการเข้าคู่ใหม่ และนั่นทำให้ความรู้สึกของทั้งสามคนเปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน มาเอาใจช่วยกันได้ในซีรีส์ สิบ วันให้ฉันรักเธอ อันดับที่ สอง นับสิบจะจูบเป็นซีรีส์แนวโรแมนติก คอมเมดี้ ในซีรีส์เป็นเรื่องราวความรักของนักเขียนและพระเอกหนุ่ม เมื่อจีนนักเขียนหนุ่มที่บังเอิญต้องมาเขียนนิยายวายตามความต้องการของตลาด จนวิศวะผัวโหดดังเปรี้ยงปร้าง ถึงขนาดถูกหยิบไปทำเป็นซีรีส์ จากกระแสส่งผลให้สำนักพิมพ์อยากให้เขาเขียนนิยายวายเล่มถัดไป รวมถึงการเข้าไปมีส่วนร่วมกับกระบวนการทำซีรีส์ที่ดัดแปลงมาจากหนังสือของตัวเองด้วย ทำให้พบกับนับสิบนายแบบหนุ่มลูกคอสุดคูลหนึ่งในผู้มาแคสติ้งบทพระเอกของซีรีส์ และดูเหมือนเขาจะเข้ามามีบทบาทในชีวิตของจีนมากขึ้นเรื่อยๆด้วยความบังเอิญทำให้ทั้งคู่ย้ายเข้ามาอยู่ร่วมกัน เกิดเป็นเรื่องรักนอกจอของพระเอกหนุ่มและนักเขียนที่ไม่อาจปิดเป็นความลับได้อีกต่อไป มาร่วมลุ้นกันว่าเรื่องรักของทั้งคู่จะเทคเดียวผ่านหรือไม่ ติดตามได้ในซีรีส์นับสิบจะจูบ อันดับที่ สาม เมื่อหัวใจใกล้กัน ในซีรีส์เป็นเรื่องราวของเพื่อนสนิทที่สนิทกันกว่า สิบ ปี ได้เลื่อนสถานะจากเพื่อนสนิทมาเป็นแฟน ถึงแม้ว่าหัวใจจะมีเพียงกันนับตั้งแต่วัยเด็กที่เกี่ยวก้อยสัญญาว่าจะอยู่เคียงข้างกันตลอดไป แต่เพราะต่างฝ่ายต่างไม่กล้าที่จะก้าวข้ามเส้นความสัมพันธ์คำว่าเพื่อนที่พวกเขารักษาไว้จึงทำให้หัวใจไม่เคยเข้าใจกันสักที แต่เมื่อเลโอเกรงกลัวว่าเฟียจะรักคนอื่น เขาจึงตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิตด้วยการสารภาพรักเพื่อนสนิทด้วยความร่วมมือของทีมบาสเกตบอลทั้งทีม แต่แม้ว่าสถานะจะเปลี่ยนใช่ว่าทั้งคู่จะเดินมาถึงจุดจบ แต่นั่นเป็นจุดเริ่มต้นเรื่องราวครั้งใหม่ ใครว่าเป็นเพื่อนกันแล้วจะรู้ทุกเรื่องบอกได้เลยว่าไม่จริง ไม่ว่าจะคนเก่าที่กลับมาหรือคนใหม่ที่อยากเข้ามาเกี่ยวข้อง สมาชิกในครอบครัว ไหนจะผองเพื่อนแสนวุ่นที่หาเรื่องยุ่งไม่เว้นแต่ละวัน ติดตามเรื่องราวความรักวุ่นๆของทั้งคู่ได้ในซีรีส์ เมื่อหัวใจใกล้กัน อันดับที่ สี่ คุณหมีปาฏิหาริย์ ในซีรีส์เป็นเรื่องราวของเต้าหู้ตุ๊กตาหมีขาวนวลตัวใหญ่ เป็นที่พักพิงใจให้นัดมาหลายปี ตุ๊กตาหมีสามารถสื่อสารกับสิ่งของต่างๆในบ้านยามพ้นจากสายตามนุษย์ แล้วจู่ๆปาฏิหาริย์ก็ทำให้เต้าหู้กลายร่างเป็นหนุ่มน้อย แต่ร่างใหม่กลับไร้ซึ่งความจำที่เคยมี เต้าหู้ในร่างใหม่จึงต้องสืบหาความเป็นมาของตัวเองและเรื่องราวยิ่งซับซ้อน เมื่อเขาพบว่าที่มาของตนนั้นเกี่ยวข้องกับอดีตอันมืดมนและความลับของครอบครัวผู้เป็นเจ้าของ อีกทั้งเวลาในร่างมนุษย์ที่จะได้ใกล้ชิดกับผู้เป็นที่รักก็เหลือน้อยเต็มที เต้าหู้จะค้นหาคำตอบให้แก่ตัวเองแล้วเปิดเผยความลับทั้งหมดได้หรือไม่ และจะมีปาฏิหาริย์อื่นใดอีกไหมที่จะช่วยให้เขาสมปรารถนา ติดตามต่อได้ในซีรีส์ คุณหมีปาฏิหาริย์ อันดับที่ ห้า Not Me เขาไม่ใช่ผม ในซีรีส์เป็นเรื่องราวของบักกับไว้ที่เป็นฝาแฝดและมีความเชื่อมโยงถึงกันอย่างน่าประหลาด เมื่อคนหนึ่งได้รับอันตรายอีกคนก็จะสัมผัสได้เช่นกัน วันที่พ่อกับแม่แยกทางกัน พอพาไวไปอยู่ต่างประเทศเมื่อเวลาผ่านไปความเจ็บปวดที่เคยเชื่อมถึงกันก็ค่อยๆเลือนลางตามกาลเวลาและระยะทางผ่านไป สิบห้า ปี ไว้เติบโตกลายเป็นหนุ่มนักเรียนนอกจากรัสเซีย เมื่อไว้เดินทางกลับมาไทยเป็นครั้งแรกตั้งแต่แยกจากแบกอดุลทูตเกษียณราชการผู้เป็นพ่อไม่เคยพูดถึงแม่อีกเลย ส่วนแบกก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน และจู่ๆไว้ก็ทุกข์ทรมานสาหัสทั้งที่กำลังกินข้าวอยู่ ไว้รู้สึกเหมือนว่าตัวเองกำลังจะตาย เขาถูกส่งตัวเข้าโรงพยาบาลจนหายดี แต่ไม่สามารถหาสาเหตุได้ว่าเกิดจากอะไร แต่แล้วไว้ก็ได้รับโทรศัพท์จากต๊อดเพื่อนวัยเด็ก ต๊อดบอกกับเขาว่าข้ากลายเป็นเจ้าชายนิทราไปแล้ว แหลกโดนทำร้ายจนโคม่า ไว้ต้องการหาตัวคนร้ายที่ทำร้ายแบกให้ได้ เขาจึงตัดสินใจเข้าร่วมแก๊งกับกลุ่มเพื่อนของแบกเพื่อหวังจะสืบหาความจริง เรื่องราวจะลงเอยอย่างไร ติดตามได้ในซีรีส์ Not Me เขาไม่ใช่ผม อันดับที่ หก หรือเป็นที่พรหมลิขิต ในซีรีส์เป็นเรื่องราวของเพื่อนรักเจ็ดคน ซึ่งมีนิสัยแตกต่างกันตามแต่ละวันเกิด ที่อยู่ๆโชคชะตาก็นำพาพวกเขาให้มาเจอกับคนรักในเรื่องราว และเหตุการณ์ที่ยากเกินกว่าคำอธิบาย หรือนี่จะไม่ใช่โชคชะตาอย่างที่พวกเขาเข้าใจ หากแต่เป็นเพราะพรหมลิขิตต่างหากที่ทำให้พวกเขาได้มารักกัน เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ติดตามรับชมได้ในซีรีส์หรือเป็นที่พรหมลิขิต อันดับที่ เจ็ด หน่าฮ่านเดอะซีรีส์เป็นซีรีส์แนวคอมเมดี้ ในซีรีส์เป็นเรื่องราวของเหล่านักเรียนวัยรุ่น สมาชิกแก๊งหน่าฮ่านแห่งบ้านหนองอีแรงและแก๊งวัยรุ่นหน่าฮ่านแห่งบ้านโนนหินแห่ เมื่อพื้นที่หน้าเวทีต้องกลายมาเป็นสมรภูมิความรักและศึกการประชันหมอลำขนาดย่อมของเหล่าวัยรุ่นมัธยมปลายที่รักการเต้นหน้าฮ้านสุดชีวิต ทุกสายตาจะต้องจับจ้องมาที่พวกเธอ ติดตามความรักและการเต้นหนาฮ่านของแก๊งวัยรุ่นชายหญิงได้ในซีรีส์หน่าฮ่านเดอะซีรีส์ อันดับที่ แปด รักวุ่นวาย นายรสแซบ ในซีรีส์เป็นเรื่องราวของปุ่นพ่อค้าส้มตำรสแซบกับอาทิตย์เจ้าของโรงแรมหรูที่มีเหตุทำให้ไม่ชอบหน้ากันตั้งแต่แรกเจอ ทั้งคู่ต้องมาร่วมงานกันโดยบังเอิญคนที่ไม่ชอบกินส้มตำอย่างอาทิตย์เมื่อได้ใกล้ชิดกับปุ่นรู้ตัวอีกทีก็หลงชอบนายรสแสบเข้าซะแล้ว และยังมีความรักวุ่นวายของมะยมเชฟจอมกวนที่ดันไปชอบคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วอย่างเต็งหนึ่งนักรีวิวอาหารปากกล้าที่ไม่รู้จะไปต่อหรือพอแค่นี้ ติดตามต่อได้ในซีรีส์ รักวุ่นวาย นายรสแซบ อันดับที่ เก้า ใครคืออองชองเต ในซีรีส์เป็นเรื่องราวของการตามหาอองชองเต อองชองเตเป็นภาษาฝรั่งเศสที่แปลว่ายินดีที่ได้รู้จักแต่ทิวจะทำอย่างไร เมื่ออองชองเตที่ตามหาดันมาปรากฏอยู่ตรงหน้าถึงสี่คน ภารกิจตามหาว่าใครคืออองชองเตตัวจริงของทิวเด็กหนุ่มหน้าตาดี ดีกรีนักเรียนนอกจากฝรั่งเศส และผู้ช่วยอย่างอักเพื่อนสนิทบ้านตรงข้ามที่รู้จักกันตั้งแต่เด็กจึงเริ่มต้นขึ้น ทำให้ทั้งคู่ต้องมาทำความรู้จักกับผู้ชายสุด perfect ทั้งสี่คน ได้แก่ นาทีรุ่นพี่ปีสาม ที่เทพด้านศิลปะแห่งคณะศิลปกรรม ภูผารุ่นพี่ปีสาม รุ่นพี่สายรหัสผู้เก่งวิชาการจากคณะศิลปศาสตร์ สายฟ้ารุ่นพี่ปีสามอัจฉริยะด้านดนตรีจากคณะนิเทศศาสตร์ และวโยรุ่นพี่ปีสามกัปตันทีมนักฟุตบอลของมหาวิทยาลัยจากคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาสุดท้ายแล้ว เรื่องราวความรักในครั้งนี้ ใครจะเป็นคำตอบสุดท้าย ติดตามรับชมได้ในซีรีส์ ใครคืออองชองเต อันดับที่สิบ นายแคนดี้ของฉัน ในซีรีส์เป็นเรื่องราวของกายบุรุษพยาบาลหนุ่ม และเป็นคนรักกับจิ้ง หนุ่มนักศึกษาปีสี่สาขาภาพยนตร์ที่กำลังจะเรียนจบ ซึ่งความรักของทั้งคู่มีปัญหาเกิดจากเวลาไม่ตรงกัน โดยจิ้งเองก็หมกมุ่นอยู่แต่กับการทำโปรเจกต์จบ ซึ่งพอเขามีเวลาว่างก็มักจะใช้เวลาไปกับการดูวีเจที่ตัวเองชื่นชอบไลน์ในมือถือเลยไม่ค่อยมีเวลาให้กาย ส่วนกายก็ต้องขึ้นเวรเช้าสายบ่ายค่ำสลับไปมาจนไม่มีเวลาอยู่กับจิ้ง กระทั่งวันหนึ่งทั้งสองทะเลาะกันเพราะกายผิดนัดสำคัญกับจิ้ง ทำให้จิ้งโกรธมากถึงขั้นขอเลิกกับกาย จึงทำให้กายที่ต้องพยายามหาทางง้อจิ้งให้ได้ แต่ง้อเท่าไรจิ้งก็ไม่ใจอ่อนให้สักที ทำให้กายคิดวิธีที่จะชวนวีเจที่จิ้งชื่นชอบมาเจอ แต่การจะได้เจอวีเจที่จิ้งชื่นชอบนั้นกลับไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่คิด และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้กายได้เจอกับคุณลุงปริศนาที่กายได้ช่วยชีวิตเอาไว้ จนคุณลุงปริศนาได้มอบแคนดี้วิเศษกับให้กาย จนทำให้เรื่องวุ่นวุ่นชวนให้ปวดหัวเกิดขึ้น ติดตามรับชมต่อได้ในซีรีส์ นายแคนดี้ของฉัน อันดับที่ สิบเอ็ด แล้วแต่ดาว ในซีรีส์เป็นเรื่องราวของดาวเหนือที่โคจรมาเจอกับรักครั้งแรกอีกครั้งอย่างคาบคลืนเพื่อนร่วมชั้น ที่เขาเคยบอกชอบก่อนจะบินไปเรียนต่อที่เยอรมัน แต่คำสารภาพที่ดาวเหนือรวบรวมความกล้ามานานกลับได้รับเพียงคำว่าเดินทางปลอดภัยนะ และการโคจรมาเจอกันครั้งนี้ก็ทำให้ดาวเหนือมั่นใจว่าต่อให้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ดาวเหนือก็ยังคงอยู่ที่เดิมอยู่ดี ติดตามรับชมได้ในซีรีส์ แล้วแต่ดาว อันดับที่ สิบสอง สูทรักนักออกแบบเป็นซีรีส์แนวโรแมนติก ดราม่า ในซีรีส์เป็นเรื่องราวของร้านตัดสูทของสามพี่น้องไออุ่น อบอุ้มและอารักษ์ที่ได้รับมรดกโดยมีช่างตัดฝีมือดีอย่างไออุ่น ผู้มีพรสวรรค์ด้านการตัดสูท ความติดของเขาเป็นที่ทราบกันดีของวงการว่าเขาเป็นช่างตัดที่เลือกลูกค้า โดยใช้เซนส์ว่าใครควรค่าที่จะตัดสูทกับเขา จนกระทั่งวันหนึ่งสิชนที่เพิ่งได้งานเป็นเลขาของทายาทมหาเศรษฐี จึงจำเป็นต้องหาชุดสูทสัมภาษณ์งาน ทำให้ได้รู้จักร้านดอโดยบังเอิญ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในซีรีส์สูทรักนักออกแบบ อันดับที่ สิบสาม ผมกับผีในห้อง ในซีรีส์เป็นเรื่องราวของพัด เด็กหนุ่มที่ต้องระหกระเหินย้ายบ้านตามผู้เป็นแม่มาเพื่อสร้างชีวิตใหม่สู่บ้านเลขที่ แปดสิบแปด บ้านที่ทำให้พัดรู้สึกว่าไม่ได้อยู่กันเพียงลำพังระหว่างแม่กับเขาเท่านั้น เหตุการณ์แปลกประหลาดค่อยๆเกิดขึ้นหลังจากการพยายามค้นหาคำตอบ พัดได้พบกับพบวิญญาณหนุ่มสุดทะเลนที่มาขอความช่วยเหลือให้พัดตามหาตัวตนของเขาที่เลือนหายไปบนเงื่อนไขหลังความตายที่มีเวลาเหลือเพียง สี่สิบเก้า วันเท่านั้นก่อนที่จะต้องติดอยู่บนโลกนี้เป็นสัมภเวสีทุกข์ทรมานตลอดไป ความรักของทั้งคู่ค่อยๆก่อตัวขึ้น ร่วมไปกับการค้นหาเบาะแสเพื่อเติมเต็มช่องว่างแห่งตัวตนให้สมบูรณ์ ติดตามรับชมได้ในซีรีส์ผมกับผีในห้อง อันดับที่ สิบสี่ เชือกป่าน ในซีรีส์เป็นเรื่องราวความสัมพันธ์ของวินและทีม ที่เริ่มต้นมาจากการที่ทีมได้ตัดสินใจไปสมัครชมรมว่ายน้ำ และวินก็มีตำแหน่งเป็นรองประธานชมรมอยู่ตอนนั้น ทั้งคู่จึงได้เจอกันบ่อยๆ แถมวินก็ถูกชะตากับน้องใหม่คนนี้เหลือเกินทั้งคอยแกล้ง พาไปเที่ยวและยังคอยไปรับไปส่งทีมอยู่บ่อยๆ ซึ่งก็ดูเหมือนเป็นเรื่องปกติที่คนสนิททำให้กัน แต่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็มาถึงจุดเปลี่ยน ในตอนที่พวกเขาได้ไปออกค่ายของชมรมว่ายน้ำและเกิดมีความสัมพันธ์ชั่วข้ามคืน พวกเขาก็ต่างคิดว่าเป็นแค่เรื่องฉับฉวยที่ควรจะจบลงเพียงแค่นั้น แต่หลังจากนั้นก็มีเหตุการณ์วุ่นๆที่ทำให้ต้องวนกลับมาเจอกันอีกหลายต่อหลายครั้ง จนทำให้ทีมเปลี่ยนแปลงตัวเองจากคนขี้กลัว ไม่มั่นใจในตัวเองกลายมาเป็นคนที่มีความกล้าเพื่อที่จะคว้าฝันในการเป็นนักว่ายน้ำทีมชาติให้สำเร็จ ส่วนวินก็เปลี่ยนตัวเองจากที่เคยเป็นคนเรื่อยเปื่อย ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันกลายมาเป็นคนจริงจังและตั้งเป้าหมายในชีวิต ติดตามรับชมได้ในเชือกป่าน อันดับที่ สิบห้า คืนนั้นกับนายดาวเหนือ ในซีรีส์เป็นเรื่องราวของนายและดาวเหนือ ทั้งสองต่างคนต่างเดินทางมาพักใจคนหนึ่งเพิ่งเลิกกับแฟน ส่วนอีกคนก็เพิ่งจะผิดหวังจากความรักมาหมาดๆ การเดินทางครั้งนี้ทำให้พวกเขามาพบกันโดยบังเอิญ เพราะพักอยู่ที่รีสอร์ทที่เดียวกันและดันพักอยู่ห้องข้างๆกันไปอีก ความสัมพันธ์ของนายและดาวเหนือจะพัฒนาจากคนแปลกหน้ากลายเป็นคนรู้จักและกลายเป็นความรักได้หรือไม่ หรือแท้จริงแล้วเป็นเพียงความหวั่นไหวชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น ร่วมลุ้นกับความสัมพันธ์ของพวกเขาได้ในซีรีส์ คืนนั้นกับนายดาวเหนือ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับ สิบห้า อันดับซีรีส์วายไทยที่มีครบทุกรสถึงเครื่องถึงขิง ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ อี พี หน้าเจจะมาแนะนำเรื่องอะไร โปรดรอติดตามรอรับชมกันได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้เจต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ สวัสดีจ้า